สวัสดีครับผมน้องต้าวหยองโยคนเดียดเสียงวิหคครับ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
เวลาเอาแม่ขั้วมาพร้อมติดตะระเบียบวาทศิลป์ไปอีหลา
ออกละพุ่น
มาหยองมา
ไม่ยังเราบัดนี้
ยังละบัดนี้
เอาคือว่าออกที่หาทุกคนออกมาอย่างนี้บัดนี้
เอาบ่เอากันแม่บ่เอากันแม่ผู้เฒ่าไปรอบแม่หมูห้องแล้ว
อุ้ยอย่าแสดงอาการเลยแม่กัน
สวัสดีครับผม
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
ปลื้มน้องหยอง
เอาเดี๋ยวตอนนี้กำลังสับสน
เนี่ย
จนว่า
อันนี้เป็นหนาเกาหลี
แม่น
อันนี้หนาคือเกาหลีใช่นี่
โอ้ยอันนี้นะเขารอธรรมศาสตร์อยู่แล้วน้องเขาน่ะนะ
แม่บ่ต้องสงสัยหยังอันนี้ไปเฮ็ดหนาเกาหลีอันนี้หนาน้องนี่คือเกาหลีแต่ว่าอันนี้ไปเกาหลีไปยังคือบ่เฮ็ด
โอ้ยบอกไปหาบอกไป
จักเขาเสียวยังมาเฮ็ดไห้กะจิปาดแก้มดากกะไล่ก็หนามาเฮ็ด
เอามาหอดชวนเชิงแล้ววัดโนให้น้องหยองน้องอาไอทักทายพี่น้องทางบ้านครับผม
ใจอยากเลยหยองมาหัวขวดคักแต่ลูก
ครับผมสวัสดีครับผมต้าวหยองโยเดชระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ
เดี๋ยวบอกไหม
มารั่วเถอะ
บักหลาคือรั่วแต่ลูก
สวัสดีครับผมน้องต้าวหยองโยคนเดชเสียงวิหคครับ มือหนึ่ง
หยอง
กูมักความดีละ
หยอง ขึ้นดีแล้วตีใส่น้ำสกุลนี่
อีสานหยองหยองกูคือเฮ้อ
แต้วหยองก็เป็นหัวหยองได้แม่
กูติตึกกูติเหือหาแม่มาจากไหน
จะไม่อยากหยองน้ำเขาเนาะ
จะใส่เถอะลูกแล้ว
วัดดีไปก่อนลูกหัวหน้าเก่า พ่อมาบ่ล่ะ
มาแต่เนี้นั่งอยู่นั่น
ใส่ละ เม
มาเลยมาครับวันนี้พ่อ
อุ้ย
สอบล้ำ
พ่อก็ว่าแม่นี่ติดตามก็อย่างนี้ลูกเอะน่ะ
โอ้ย
ลูกเมียมันติด
อีปอบ
เท่าก็พอมันกูตอนนั้น
เอาผู้ใดขึ้นไปขึ้นเวทีใส่สุดเพชรก็เอิ้นลูกเบิดนะนะ
โอ้ยเยินโพดเนาะ
เอาน้องต้าวหยองครับมาอีหล่าอาอายทักทายพี่น้องทั้งบ้านครับ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ
สวัสดีครับผม
น้องอาอายว่าระเบียบวาทศิลป์ติ พี่ต้าวหยองเพิ่นเสียงวิหกเหรอดิ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
มาบอกใดใส่ฟัง
สวัสดีครับน้องนกผู้สกรระเบียบวาทศิลป์ครับ
แมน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 บ่ถือบ่ถือ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มไประเบียบเริ่มทีมหนีไปเห็นไม่ยายนุแล้ว
เริ่มทีนี้แล้ว
ครับทักทายพี่น้องทั้งบ้านนะครับพี่น้องกำลังเข้ามาตอนนี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้านหน้า เวทีนะครับปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับนี่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี่นะครับ พี่น้องครับกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกๆความรักความเมตตาจากแฟนๆที่มอบให้ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ ขอบคุณ FC นะครับผมน้องต้าวหยองนะครับ ขอบคุณ FC ของพี่แต้วสุกัญญาระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้องที่เข้ามาชม ตอนนี้เป็นรูปแบบของ stream ไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะครับ3 ทุ่มตรงพี่น้องสิได้ เริ่มสนุกสนานกับคอนเสิร์ตลูกชาวนาไลฟ์โชว์ EP 1 ซีซั่น2ด้วยกันในค่ำคืนนี้กับ The Musical มวลม้วนนะครับผมลูกจ๋า The Musical เอาอีหลาเชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องของเฮาเข้าไปในกลุ่มไปร่างใจลูกหลาน
ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดและก็ด้านหน้าเวทีน้ำเด้อค่ะ พี่น้องทางไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อกะอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อค่ะ มาเบิ่ง The Musical ม่วนๆนำอีหล่า
มึงว่าลูกบักนี่ปากกระแบะบ่
บอกแกล้งๆบรดว่าซื้อมัดเมื่อเบิ้งว่าหนาพอมึงกำลังหยุบตอนเนี่ย
บ่ให้มันเป็นตัวตนเจ้าของไหมลูก
เออ
บ่ให้เป็นตัวตนอีหลาได้ไหม
อีหลาบอกไปเลยว่าหนาพ่อหนูกำลังยุบไล่เนี่ยไล่หนากะจิยุบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะมาฮอดเปิดวง
สิมาไล่หน้าไล่หลังยังไงเนี่ย
อันอย่าเฝ้าเด้อค่ะอย่าเฝ้าเด้อ
ศิลปินรับเชิญออกมาท่านได้เบิดเนี่ยคือว่าเอิญเอาเล่านี่แม่
ไปยังคือบ่เอิญเอากันแน่
ไปจู
สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
ต้าวหยอง มาละ
ครับ
มาละเอาแม่ขั้วมาพร้อมติดตะระเบียบวาทศิลป์
เดี๋ยว พี่น้องให้จมจักหน่อยเด้อค่ะ เฮานั่งกินเขาวอยู่บอกว่า พี่แต้วกินเขาวอิ่มไป ไปออกกุ้มเปิดกับนกแนว เอาละ เอียคือบ่ได้เอาสุดมามีแต่สุดแม่ครัวได้นี่ สุดแม่ครัวออกรถเอื้อยพะนะอ้าวเสียจังไหนก็ได้ออกมา
ก็ไม่ยังดอกสุดไหนกับง่ามือเกานางเอกระเบียบวาทศิลป์ปุ่นเนาะ
บ่บอกเอื้อยเตรียม
เจ้าจะไปคิดที่หยังหยักเจ้าข่อยก็ยังกล้าออกมึงในเปลี่ยนกันนี่ เจ้าก็ยังง่ามมึงข่อยอยู่ดิ
ไผล่ะนี่
ครับถ้าเป็นจื้อกันบ่ได้นะทอ
ไผล่ะนี่
ฮะหนูเนี่ยหนูนี่แหละ
ยอง
ไม่ยังก็ยอง
อันตอนออกจากวงมาอีหานเป็นหนีพ่อไปบ่ลูก
เป็น
เบาดีๆได้หยองมึงเบาดีๆได้ ว่าได้เป็นหนีจักเทีย
เบิ่งไปเบิ่งไปมามาเบิ่งไปเบิ่งมามาคือปะป้อมแต่สัว
ปื๊ดแต่เนี่ยคือหาบอกคนว่าเฮาเป็นหนีพ่อสันจีกับเป็นหนีกูจะกล้าหนีติเป็นกูก็เป็นแต่พ่อใหญ่เปียดอกพ่อใหญ่เอกูบ่ได้ยืม
เอาพี่แต้วครับหมอลำระเบียบวาทศิลป์ของเฮาครับ เปิดฤดูกาลมือไหนครับพี่แต้ว
ค่ะระเบียบวาทศิลป์ของเฮานะคะ เปิดฤดูกาลวันที่ 28 กันยายนนะคะจึงไหนพี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังใจค่ะ
วันที่ 28 กันยายน ตอนนี้ซ้อมทั้งเวทีแล้วนะครับ พี่น้องปีนี้รับเรื่องอีหยังครับน้องต้าวหยอง
หือหูจักบ่โบ้ลูกข่อยบัด
เรียกหนาจังสั้น
ลำเลียงอย่าง บักลาล่ำเรืองอีหยังปีนี้
พี่แต้วเรื่องยังอ่ะ
บาปได้แก้ผู้ทำกรรมได้แก้ผู้สาง
เอ้า ก็จำได้
ฮะ
ก็จำได้
พระเจ้าในกูติดตามอยู่กูอยากอายขึ้นไปในซื้อกูล่าเพิ่นแล้วเนี่ย
บ่เป็นอย่างนี้
ฮะ
ที่มันจำได้เพราะมันเฉียดว่าพ่อว่าก่อนล้ำมันน่ะแม่มันก็เลยเฉียด
บ่ข่อยบ่โซเอาน้ำพอดอกเฮ็ดน้ำใดบ่ได้เงินจักเทีย
กับพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจนะครับหมอลำวงพอวงลูกนะครับมือดีพอเอะนะครับติด ภารกิจนะครับเดี๋ยวพาน้อง
บ่ได้ตีจังค่ะนอนโกนอยู่เฮียนค่ะ คันว่าคุ้มสอบล่ำกับมีตะโกนค่ะโกนสุดๆเบื้องกระสร้างค่ะเป็นมาแต่ไหนเท่าไหร่ค่ะพ่อเนี่ยค่ะขันมาย่ามมือเช้าตื่นขึ้นมาจะพากันล่ำจังใดคนขึ้นมาอยู่เพิ่นว่า
พ่ อกำลังเบิงอยู่ในตอนนี้
เจะขวางนอนตอน
อีหา
4 ทุ่ม
มึงอย่าบอกไปทัวร์เด้อตอนนี้กูเห็นพอเอแล้วเป็นดาราผู้ดิ
ไปหยัง
เออ
โอ้ยเป็นกับหัวก็เป็น
ธรรมดาซะที่ไหน
เป็นกับหัวก็เป็นวัง2-3 มือนี่ล่ะดารากระไร
ดาราอย่าง
เอาดาราหนาเหี่ยว
ยายหาเอาสิซะ
บอกไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ
ฮะ
ออกมานี่มีหยังกับพ่อบ่นี่
บ่มีหยัง
มันคือส่งเว้าศูนย์แท้
เอาคันมีคอยจะกล้าหนีจากเพิ่นติเย้ย
เอาให้น้องฝากน้ำแน่ขอฝากงานน้ำแน่ครับตอนนี้นะครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเปิดฤดูกาลวันที่ 4 ตุลาคมยุสนามโรงเรียนบ้านขอดอนแคนแล้วก็ฝากรถแห่ทั้ง2หน่วยไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
รถแห่เสียงวิหกหน่วยที่ 1 และหน่วยที่ 2 พี่น้องมีงานใดให้ลูกหลานไปรับใส่ไปร่วมสมโภชนะครับอย่าลืมติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 0969698955 0969698955 ครับมื้อนี้พี่น้องสิได้มวนกันกับ The Musical ครับลูกจ๋า The Musical
หัวหน้า
มวนซืนโฮเซลตะโลกบค่ากันแน่นอนพี่น้องอย่าลืมเข่ากลุ่มครับ139 บาทกดลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม
หัวหน้าคะหนูสงสัยค่ะ
ครับ สงสัยอะไรครับ
สงสัยว่าอ่านรถแห่นี่หน่วยที่หนึ่งมันงานเตรียมตีคือออกหน่วยที่สองมาสนอก
หน่วยที่หนึ่งมันงานเต็มที่
งานล่นจากรถขั้นที่หนึ่งบ่มีแนวไปเพิ่นติคือออกหน่วยที่สอง
มันบ่แม่นจังสัน
แบบใดคะอธิบายโดยด่วนค่ะ
อันย่านหน่วยที่หนึ่งนั่นมันดังบ่มวนก็ได้ร้องเอาหน่วยที่สองออกมาแข่งเบิ่งซื่อๆนี่นะสันดอก บ่แบ่งงานเต็มนี่หยดนี่
ที่ว่าเป็นงานเตรียม
มุตูมาเคียงเสียงแหม
มักเคียงเสียง
แมน
เอาเฮ็ดบ่นำเขาจะแตงซั่นคือบ่เฮ็ดแต่เคียงเสียงน่ะ
เอาตุมีสุดๆเด้อันนี้สุดสตู
ตี
แมน
สุดรถแห่สองคัน
แมน
สุดวงไง
แมน
ตุมีบัดสุดๆเลย
แมนมีซีสุด
ต่อไป ตา
เออ
บ่มวนจักอัน
ชี้สุด
ยายหา
จ๋า
หน่วยหนึ่งนี่เสียงแหลมขาด
ตี
หน่วยสองนี่เสียงทุ้มขาด คิดเบิ่งเอา
เสียงเบียดขาด
ซุ่มไปงานแห่บักโดนนั่นติ ปีหน้าก็เฮ็ดวงให้หลานซะก่อนสิไปน้ำหลานดอก เอาหน่วยที่หาเสียงหน่วยที่หา
เอา มือนี้รับบทเป็นอีหยังอีหลาในเรื่อง
เป็นผู้สาวส่ำน้อยค่ะ
เอ๊ะเป็นผู้สาวสำน้อย
ย่ำ กอดนั่นก็จะกอดเมียปูคักหลายแต่ปูกับบ่กอดคักเพราะนั้น
ผู้ใดเมียปู
ย่ำเล่น
เกาะแขนได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
มานี่มานี่
มาทำไม
หนูมีอะไรจะบอก
ว่า
วันนี้หนูเล่นบทจีบพี่หยองนะ
หนูเล่นบทจีบพี่หยอง
คุณย่าห้ามแย่งนะออกมา
ว้า
เอ้าอีหลาเรียนบทจีบพี่หยอง ใส่ล่องเรียนให้พี่ดองเบิ่งดู
เออ
ไม่ได้
เดี๋ยว เขินนี่หลีด้วยนะเขินนี่หลีด้วยนะ
หน่อยๆว่าได้ติลูกหน่อย
ไม่ได้ค่ะ
เออ
ถ้าอยากดูนะคะซื้อบัตรค่ะ
เออ
สลัดหาเงินแต่ว่า
รอดสลัด
เออ
สลัดลูกสาวข่อยสิสลัดอีหลีเราพูดได้อยาก
ฉลาดว่าฉลาดซื่อๆขี้ที่คือพอมันพอ
เพียงไหน ว้าย ยังมาหาว่าจังสั่นอีหลาพ่อขี่ที่คือจังเพิ่นว่าอีหลีติลูก
แมนจ้ะ
พอดีล่ะปูที่ถามอีหล่าพอดีล่ะพออีหล่าคือได้จังไดว่าย่ำลูกชิ้นใส่ฮอทดอกนี่กูเงืดหลายมือนี่ มันบ่มีแนวใส่ตีว่าสนอกไปจังเห็ดลูกชิ้นใส่ฮอทดอกเป็นเส้นเป็นหยังคือบ่ใส่ผักเนี่ย ยัง
อันนั้นของบ้านนางฟ้าดิหัน
ที่
ของไม่เต้ดิหัน
โอ้ว่ามัน
ของหัวหน้านกเนี่ยบ่แม่นใส่ฮอทดอกใส่
โอ้
กรอกแบบนี้ซ้ำ
ของหวานบักอือกับไก่ปอบเลย
เบ้าไปทั่วเทียบทั่วแดนเนาะ มึงจะไปหาดูถูกนักกินตูเด้อ
เออ
ตูไปแก้น้ำใหม่มันรถ10 ล้อหนึ่งบูเด้อสิบอกให้
สิมาดูถูนกกินบ่ได้เด้อเจ้าเห็นไหมยายหนูบ่
เออ
พึ่งออกพึ่งออก เดี๋ยวนี้ระว่างเรากับเตือกคุณสูสีกันเลยนี่
แกหน่อใหม่แค่ตัวข่อยได้ปลาบึกมาลอยโลผลมือนั้น
นางเอกแต้ว
ค่ะ
คิดฮอด
เพิ่นมีซิงเกิลไหมเพิ่นฝากนั่นเลย
เออเพิ่นมีซิงเกิลไหมนี่
กำลังสิปล่อย
ค่ะ
ปล่อยไปก่อน
กำลัง
ปล่อย 17 สิงหาคมนี้ค่ะ
ปล่อยเดือนสิงหาคม
ผลงานเพลงสาวหมอลำล่ารักค่ะ ฝากพี่น้องรอติดตามนำค่ะ
ขอจากนิดนึงนี่แหละ
นิดนึงบอก
ที่จริงคันหนูบ่ออกมาหนูจะได้อัดได้เพลงนี่สาวหมอลำล่าหลักนี่ หนูก็เลยออกเออนี่เดี๋ยวหนูออกมาก่อนหนูก็เลยบ่ได้อัดไง
หนูใด เนี่ยหนูอ่ะ
เออเพราะว่าขอพอจะเปียไปแล้วว่าขอเป็นนางเอกเพิ่นก็เลยว่าสู่แต้วบ่ได้เพิ่นก็เลยให้หาบ่ให้เปลี่ยนหนูก็เลยบ่พอใจหนูก็เลยออก
โอ้ยข้าเจ้าบ่มาข้าเจ้าบ่ได้เอาหมาเป็นนางเอก
เดี๋ยวท่านว่าอันนี้หนูสิบ่ได้บอกพ่อใหญ่เปียเศร้ากินขวหนู
เท่ากินแล้วเรานับถือพิฆเนศแล้ว
เอา
มาฟังนางเอกแต้วลองสู้ฟังจากน้อยหนึ่ง
ว่าจังน้อยนี่ใหญ่
จากน้อยนะคะ
ละสาวหมอลำน้อคนนี้ น้องนี่บุญบ่มี ได้ยังอายทั้งใจเพิ่น ชีวิตน้องพ่อกระเทินเจิดวิวานอยู่จังสีหาลำร้องอยู่บ่เศร้า
ให้ยืมเตยนะเด้อนี่ปีนี้
ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
อ่อนซ้อนอะไรหา
จ้า
ฮะ
อันให้ไปเอาเทียนไหมกูเนี่ย
เอามาอย่าง
เอามาอย่าง
กูสิมาลดเอาน้ำมันไพ่ไว้ กูสิไปเทหยอดนางเอกกูพูดนั่นพูดนี่ฮะแต่เสียงดีคือนางเอกแต้ว
บ่มีแหบเด้อนั่นรับเบิดขึ้นกับบ่มีแหบเด้อนั่นแต่ว่าจะให้แตนตอดตอนละ
ตี คือดี เป็นหยัง
บวมเบิดยางกับอะไร
บวมกันได้ออกคือเก่าหั่นล่ะ
ตอดมือกับบวมขา
ครับผมเอาฝากน้ำแน่ซิงเกิลใหม่ของพี่แต้วสุกัญญานะครับผมมื้อนี้นะครับ3 ทุ่มพ้อกัน